สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Worrarat Phonata เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ วันนี้จะมานำเสนอสิ่งที่ได้จากการออกฝึกสหกิจค่ะ จากการที่ได้เข้าไปฝึกสหกิจในบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ซึ่งได้ควบรวมกิจการกับบริษัท กสทโทรคมนาคม หรือ แคท ปัจจุบันเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ซึ่งมีหน้าที่ให้บริการทางด้านโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต ติดตั้งได้ภายในบ้าน อาคาร หรือให้บริการทั้งโทรศัพท์มือถือค่ะ ส่วนงานที่นักศึกษาได้เข้าไปฝึกสหกิจนะคะ คือส่วนนวัตกรรมเทคโนโลยีอวกาศ ฝ่ายวิจัยและพัฒนา ซึ่งมีหน้าที่ทำวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศให้กับองค์กรค่ะ โดยหน้าที่ที่นักศึกษาได้รับมอบหมายมีอยู่สองหน้าที่ด้วยกันคือ ดูแลจัดการด้านเอกสารภายในส่วนงาน ผ่านระบบ e-document ซึ่งเป็นระบบรับส่งเอกสารออนไลน์ขององค์กรในภาครัฐ โดยมีหน้าที่คือ รับเข้าเอกสาร แจ้งให้หัวหน้างานหรือพนักงานในส่วนทราบ และสร้างเลขทะเบียนเอกสารเพื่อส่งออกค่ะ และอีกหนึ่งหน้าที่หลักคือเป็นผู้ช่วยในการทำวิจัยของส่วนงาน ซึ่งในขณะที่นักศึกษาเข้าไปฝึกสหกิจนั้น ก็มีการทำวิจัยในเรื่องของ ห้าจี และหนึ่งปัจจัยหลักก็คือการทำ Risk Map หรือแผนที่ความเสี่ยงค่ะ ดิฉันได้รับหน้าที่ให้ทำส่วนนี้คือการนำข้อมูลหรืองานวิจัยจากส่วนอื่น มาวิเคราะห์ร่วมกับการใช้สูตรคำนวณ และจัดทำ Risk Map โดยใช้โปรแกรม Excel ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังได้รับโอกาสเข้าอบรมหลักสูตร ยู เอ็กซ์ ยู ไอ กับทาง ที โอ ที Academy ด้วยค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการฝึกสหกิจในครั้งนี้นะคะ คือการทราบถึงกระบวนการทำงานประจำในแต่ละวัน ในด้านการจัดการเอกสาร ต้องมีความละเอียดในเนื้อหางาน และสิ่งที่สำคัญคือต้องตรงต่อเวลา หากเราทำงานผิดพลาดหรือส่งงานช้า อาจส่งผลกระทบต่อส่วนงานอื่นๆไปด้วยค่ะ อีกทั้งในด้านของการวิจัย นักศึกษาได้นำความรู้จากทางมหาวิทยาลัย มาประยุกต์ใช้กับการทำวิจัยของส่วนงาน ซึ่งเป็นการต่อยอดความรู้ที่ดีมากๆเลยค่ะ และยังได้รับความรู้เพิ่มเติมด้านเทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งไทยเองก็ได้ผลักดันให้เกิดขึ้นและใช้ได้จริง ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่อำนวยความสะดวกให้กับเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ หัวข้อภาคนิพนธ์ของดิฉันคือ การออกแบบและพัฒนา ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของแอปพลิเคชันเทคโนโลยีอวกาศสำหรับเด็กไทย Space Technology ด้วยโปรแกรม Adobe เอ็กซ์ ดี ค่ะ ปัจจุบันโลกของเรามีการพัฒนาตามกาลเวลา ดังจะเห็นได้จากการติดต่อสื่อสาร ซึ่งในอดีตการติดต่อสื่อสารนั้นสามารถทำได้ในระยะแคบ จนปัจจุบันสามารถทำได้ในระยะที่ไกลขึ้น โดยมีสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านของการทำงานและการเรียนรู้ค่ะ อีกทั้งเทคโนโลยีอวกาศเป็นสิ่งใหม่ที่กำลังพัฒนาให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ทำให้หลายๆ คนยังไม่ทราบข้อมูลในส่วนนี้ โดยเฉพาะในวัยเด็กที่กำลังอ่านหนังสือออก ทำให้มีความตื่นตัวในการอ่านหนังสือเป็นพิเศษ ผู้จัดทำจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนนี้ จึงได้จัดทำแอปพลิเคชันเทคโนโลยีอวกาศสำหรับเด็กไทย หรือ Space Technology ขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดทำในครั้งนี้คือ หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของแอปพลิเคชันเทคโนโลยีอวกาศสำหรับเด็กไทย สอง เพื่อออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของแอปพลิเคชันเทคโนโลยีอวกาศสำหรับเด็กไทย และ สาม เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศค่ะ โดยขั้นตอนการดำเนินงานคือ ศึกษาข้อมูล ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ศึกษาการใช้โปรแกรม Adobe เอ็กซ์ ดี และศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศ สร้าง User Flow โดยการสอบถามพูดคุยกับผู้ใช้จริงเกี่ยวกับความต้องการในการใช้แอปพลิเคชัน สร้าง Wireframes เป็นการสร้างโครงร่างวาดองค์ประกอบหลักของแอปพลิเคชัน เริ่มการสร้าง ยู ไอ เป็นการออกแบบหน้าตาของแอปพลิเคชัน และสร้าง Prototype เป็นการเชื่อมโยงหน้าแต่ละหน้าหรือแต่ละส่วนของแอปพลิเคชัน
และนี่คือ ยู ไอ ของแอปพลิเคชันที่ออกแบบค่ะ โดยเริ่มจากหน้าแรกค่ะ เป็นหน้าล็อกอิน ต้องกรอกชื่อแล้วกดปุ่มต่อไป ถัดมาเป็นหน้าทางเลือกค่ะ สามารถกดเลือกเข้าเล่นเกมหรือเลือกอ่านวิธีใช้งานก่อนได้ค่ะ เมื่อกดเล่นเกมจะเข้าสู่หน้าเนื้อหา เมื่ออ่านเนื้อหาจบแล้วก็จะเข้าสู่หน้าการตอบคำถามค่ะ แต่ถ้าหากกดอ่านวิธีใช้งานก็จะขึ้นหน้าตาเช่นนี้ค่ะ เมื่ออ่านเนื้อหาและตอบคำถามจบแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้าเลือกเกมเพื่อเล่นค่ะ
เมื่อเลือกแล้วก็จะเข้าสู่หน้าของการเล่นเกม เมื่อเล่นจบก็จะมีหน้าสรุปคะแนนขึ้นมาให้ และมีแอนิเมชันสั้นๆให้ความรู้ด้วยค่ะ นอกจากการเล่นเกมแล้วก็ยังมีการสะสม Rocket เพื่อนำไปซื้อตัวอวตารเพิ่มได้อีกด้วยค่ะ
จากการเผยแพร่โปรโตไทป์ให้กับกลุ่มผู้ใช้ มีผู้เข้าตอบแบบประเมินจำนวน สามสิบ คน ปรากฏว่าผู้ใช้มีความพึงพอใจในระดับดีไปจนถึงดีมาก และยังมีข้อเสนอแนะในเรื่องของโทนสีและความหนาแน่นของตัวอักษร ซึ่งดิฉันจะนำมาปรับปรุงต่อไปค่ะ
การนำเสนอสิ่งที่ได้จากการฝึกสหกิจและหัวข้อภาคนิพนธ์ ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ